ทำไมมันมืดมืด ฮัลโหล ทุกคน เหงาอ่ะ วันนี้เป็นแมวนะคะ ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ คิดถึงมากคิดถึงเหมือนกัน แบบ มากๆเลย น่ารักไหม ทุกคนทำอะไรกันอยู่ อยากฟังเพลงไหมเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง <coughs> วันนี้กี่นาที10แล้วกัน วันนี้จะมา10นาทีโอเคไหม ต่างหูหัวใจ เฮ้ย ทุกคนรู้ไหมว่าต่างหูหัวใจมันทำพิษมาก คือหลีใส่บ่อยเกินจนแบบมันเจ็บอะ เหมือนหูจะแบบขาดออกมา แล้วมันหายไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ อ๋อ นี่ นี่ใช่ไหม คือจริงๆมันมีอีกข้างด้วยนะ แต่อยู่ในกล่อง แต่คือหลีใส่แบบเยอะๆแล้วมันแบบเจ็บอะ เจ็บอะ มันเจ็บอะ เขาบอกว่าคิดถึงกดหนึ่ง โอเค <laughs> ทุกคนไม่มีอะไรทำอะ เรามาหาอะไรแบบเล่นกันไหม เช่นแบบอันนี้หรืออันนี้ เข้าใจไหมทุกคน ให้แบบพิมพ์มาว่าอันนี้หรือว่าอันนี้ แล้วหลีก็จะทายว่าอันนู้นหรือว่าอันนี้หรืออันไหนหรืออันนี้ สวัสดีครับปอร์เช่ สวัสดีค่ะ อายุ16 16หรือ17 16เฮ้ยทำไมมันใกล้ขนาดนี้อ่ะ อ๋อ มันซูมได้ไง เมื่อไหร่จะคำ ไดหลีหรือไดอารี่ ไดหลี ใช้มือถือรุ่นอะไร ใช้ iPhone 12 จะเข้ามอกรุงเทพไหม คือยังไม่รู้เลย เอาจริงไหมทุกคน คือหลียังไม่รู้เลยว่าหลีจะเข้าอะไรดี เฮ้ยทำไมมันลุงลังเกะกะไปหมดเลย คือหลียังไม่รู้ว่าหลีจะเข้าอะไร ชีวิตจะเป็นยังไงต่อ <laughs> ไม่มีอะไรทั้งนั้นในชีวิตนี้ มีเยลลี่ด้วยนะ กินเปล่า ไปตักมาจากอีเกีย เธอตอบไม่ได้ใช่ไหมว่าอะไรจะคำเป็นเซอร์ไพรส์ไงทุกคนทุกคนต้องแบบ รอนิดนึง <laughs> รอนิดนึงนะ โอเคไหม กินอะไรเข้าไปกินเยลลี่ คือมันเป็นรูปอะไรรู้ไหม ไม่บอกหรอก อวยพรวันเกิดอะวันเกิดใช่ไหม อวยพรวันเกินย้อนหลังให้เราหน่อย Happy Birthday นะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง จุ๊บจุ๊บ ถ้าหลียังไม่รู้เข้าอะไรเข้าอยู่ในใจพี่ก่อน ไม่ใช่แหละนะ คือมืออะติดเยลลี่อะ มันเหนียวมากเลยอะ น่าเกลียดอะทุกคน ทำไมคนอื่นกินเยลลี่แล้วมันดูน่ารักวะ หมดเรื่องจีบหลีและหลีจีบเราบ้างสิ ก็จีบแล้วคือเธอไม่สนใจเราไง เยลลี่รสไหนอร่อย รถยนต์แห่ ลดราคาแห่ ทุกคนเรามาหาอะไรเล่นหาอะไรทำกันไหม กินน้ำ เปิดเพลงดีกว่า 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 งอนแหละ งอนแหละ งอนแล้วเปิดเพลงดีกว่า เป็นอะไรก่อน ไม่มีอะไรทำเลยอ่ะทุกคน ทำอะไรดีอ่ะ ชอบสีชมพูไหมจะส่งของไปให้ ชอบอะไรก็ได้ส่งอะไรมาให้ชอบทุกอย่างเลย เฮ้ย ตีทำอะไรไป ไม่เกี่ยวเลยกดอะไรไม่รู้ วันนี้มาร้องเพลงไหม เอาเพลงอะไร โอเคมาร้องเพลงดีกว่า ทุกคนอยากฟังเพลงอะไรจะร้องให้ฟัง เพราะหลิไม่มีอะไรทำ แต่ว่าหลิจะมาแป๊บเดียวนะ 3:40 จะไปแล้ว <coughs> จะร้องเพลงให้ฟังก่อนแล้วค่อยไป อยากฟังเพลงอะไร อันนี้คือเทียนหอมนะคะทุกคน มันหอมนะ มั้ง ก็หอมแหละ เอาเพลงที่คลั่งรัก เพลงอะไรอ่ะ รู้ไหมว่าช่วงนี้หรือไม่มีเพลงฟังเลยฟังแต่เพลงเก่าๆ ไม่ได้ฟังเพลงใหม่ๆเลยอะ Trick or Treat และเธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอกลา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  <coughs> เอาเพลงอะไรดีอ่ะ 3 ทุ่ม 40ไม่มีจริง มีจริง วันนี้จะเกิดขึ้นจริงๆ อีก5 นาทีเท่านั้น แค่หลอกว่าไม่ได้รักแต่ไม่ได้หลอก Trick or treat ฉันจะฝันถึงเธอ ร้องยังไงนะ เพลงคำถาม คำถามไหนอะ แฟนปัจจุบันแฮ่ ไม่ใช่นั่นมันแฟนในอนาคต แฮ่ พี่หลิวอวยพรวันเกิดหนูหน่อยค่ะ Happy Birthday นะคะ มีความสุขมากๆ เฮ้ย ไม่รู้จักสักเพลงที่ทุกคนพิมพ์มา แค่เพื่อนมั้งครับ ไม่เคยฟังอ่ะ หรือว่าเดี๋ยวต้องเปิดเพลงไปด้วย เพลงพิงใช่ไหม มีคนขอเยอะมากเลย แฮปย้อนหลังหน่อยผ่านมา5 วันแล้ว Happy Birthday ค่ะ มีความสุขมากๆสมหวังกับทุกเรื่อง โอเคไหม
มันคงไม่ฟัง จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ
ร้องไม่เป็น
อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่าง ลองรักด้วยหัวใจไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยังข้างเธอ ไม่มีวันทำเธอเสียใจ
เพลงนี้ค่ะขอมอบให้กับทุกคนที่มีความรักแล้วก็ อะไรสักอย่าง <laughs> ทุกคนสามารถขอเพลงมาได้นะ ดิจะเป็นดีเจทุกคนเอง รักพี่ไดหลีรักเธอเหมือนกัน
มันคงไม่ฟังใจเรื่องของเขาจะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอ
เอาเพลงอะไรอีกดิจะไปแล้วนะอุ้ยมัน40แล้วนี่ I'm from Thailand Hello ทุกคนอันนี้หลีจะไปจริงๆแล้วหลีจะขอร้องอีกเพลงหนึ่งแล้วจะไปแล้ว ดีเจคนนี้สไตล์เพลงแอบรักสินะอยากลองเป็นดีเจรถบัมไหมงับ
เหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบ รักและลืมทุกๆอย่าง ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอ รักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสัก
รักฉันเรียกว่าเธอโอเค45แล้วกัน40แล้ว ทุกคนได้ยินเพลงปะ
ใครกันที่ทำให้ฉันรักใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึง ใครคนนั้นฉัน ความรักหน้าตาประมาณไหนความรักใจดีกว่าเธอไหม
น่ารักเปล่า อุ้ยผิดด้าน
เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้กับเซอร์ไพรส์ให้เธอไขเอาเองอาจบอกไม่ได้หรอกความลับ ว่ามีความรักอยู่ข้างใน ถ้าเธอนั้นอยากจะเห็นอยากจะรู้เธอต้องเข้าใจ ของเธอ ให้เธอ จะให้ไป
น้องนอนหลับ น้องหลับ
ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวันก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอความรักหน้าตาประมาณไหนความรักใจดีว่าเธอไหม
เราต้องทำหัวฟูเป็น เพื่อนน้องเขาสิ ไม่เคยหวีผมเลยหรือว่าทุกคน
แอบฝากใจไปได้ดอกไม้แอบบอกรักไปกับสายลม บอกไปแล้วก็ไม่รู้บอกไปแล้วเธอจะรู้หรือเปล่า ก็ต่อให้การไปแค่ไหนบอกความในใจก็ไม่พอ
มีใครอยาก live กับลีไหมลีรู้สึกเหงา แล้วลีจะไปจริงๆแหละ <laughs> 45นะ มีใครอยาก live กับลีไหม อยากเห็นทำสีผมเอาสีอะไรดีคือลีอยากทำนะแต่ว่าแบบลีไม่รู้จะทำสีอะไรดี
ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาประมาณไหนความรักใจดีแบบเธอไหม
มีใครอยาก live ด้วยกันไหม
ใครคนนั้นฉัน
ชมพูคืออะไรอะ เมื่อกี้หลีถามอะไรทำไมทุกคนพิมพ์ว่าชมพู ลืมอ่ะเมื่อกี้หลีพิมพ์ว่าอะไร เอ้ยเมื่อกี้หลีถามว่าอะไรเอ้ยอะไรงง ทำไมทุกคนพิมพ์ชมพู อ๋อย้อมผมใช่ไหม ใช่
นี้มันยังเป็นของเธอ คนนั้นฉัน
อีก1 นาทีอ่ะเศร้าไหม เศร้าเนาะชีวิตอะ
ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน ใจดีว่าเธอไหม
จบแล้ว ถึงเวลาที่เราจะต้องไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันติดอ่ะ มันติด ถ้ามีคนมา live ด้วยจะต่อเวลา แต่มันไม่มีใครมา live ด้วย ไม่มีใคร live ด้วยก็ไม่ต่อเวลา
บ่อยครั้งที่คิดตอนนี้จะอยู่ไหนกัน จากในวันนั้นที่เราต้องไม่ได้เจอ บางครั้งก็คิดพรุ่งนี้ยังมีภาพเธอ หรือเปล่า
พี่ผมแดงคนนั้นขึ้น live เร็ว ใครใครคือพี่ผมแดง มีใครอยาก live กับหลุยไหมไม่ไปแล้วนะงอนแล้วเราเล่น <laughs> เราเล่นนะ หมอดูบอกจะได้แฟนใส่เสื้อสีขาว ใครอะ อยาก live กับใครสักคนแล้วหรือจะไปจริงๆแล้ว อยากคุยกับทุกคนอ่ะ
เธอได้ยินไหม ถึงฉันนั้นหรือเปล่าฉันยังคิดไม่เจอ
น่ารักไหม
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย บ้า
อะไร อะไร
ทำไงอ่ะเฮ้ย
เธอ อะไร
ลีวัด
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เอ้
พิมพ์พิมพ์พิมพ์เอาพิมพ์เอาชื่ออะไรอยากรู้อ่ะ
ย ทำไงอ่ะ
เธอต้องบอกชื่อมาชื่อพัดเหรอ โอเคเก่งมาก
เอ้ย ใช่ใช่ใช่โอ้ย
พัด so damn hot สวัสดีพัด so damn hot พัดเธอเป็นคนที่ต่อเวลาให้กับทุกคน
โอ้ย ลีเรา
เธอเป็นฮีโร่
สั่นเชื่อไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น อะไรนะ อะไรนะ
ทำไงอ่ะถ้าเราอุ้ย ช่วย ทำไงดีอ่ะ
ทำอะไร
เขินอ่ะ
ทำ อะไรเธอเป็นอะไร อ๋อเขินไม่เป็นไร น่ารักไหม
น่ารักคนนั้นอ่ะน่ารัก
อยากได้ไหม จะเอาไปให้ อุ๊ย
ลีลี
เฮ้ยแปลกอ่ะแปลก
โอ้ย
เธออยากได้อันไหนเราจะเอาไปให้
ทำไงอ่ะ
เธออายุเท่าเราหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะพี่กว่านะ
อีกแล้ว ไม่ใช่
เทียบ
เรียกเธอทุกคนเลยงง พี่พัด
โอ้
so damn hot
ย ใช่เราโอ้ยโอ้ยดี
so damn hot เลย น่ารักอ่ะ อยากได้อันไหน
อยากได้ อันนี้
อันนี้เหรอ
ใช่
เก่งมาก เราพี่อายุเท่าไหร่
18อุ้ยทำไมได้อยู่นานจังเพราะ
พี่พัด so damn hot น่ารักอ่ะ พูด
จริงเหรอ
ไม่รู้เรื่องแต่น่ารักนะเหมือนเราเลยเราก็พูดไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ใช่ ใช่เราดู
ใช่ไหม
เราดูหลีบ่อยเลยพูดไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ใช่ใช่เราเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องเก่งมาก โอ้ยทุกคน
ถ้าถ้าถ้า
หืม
ถ้าเราจบไลฟ์แล้วเราจะได้แบบ
เรา
มันจะ save ไว้ไหมอะต้องทำยังไงอะไม่ได้ cap ไม่ได้อัดไม่ได้อะไรเลยอะ
เธอต้องอัดพี่พัด so damn hot ต้องอัดไว้อัดไว้อัดไว้เลย
โอเคบอกเพื่อนได้ไหมขอบอกเพื่อนได้เพื่อนชื่อชิปเมื่อกี้
ได้ได้บอกเพื่อนให้
ช่วยให้หน่อยได้ไหมอะ
ใครใครใครดูอยู่ตอนนี้อัดให้หน่อยได้ไหมคะ พี่พัด so damn hot ไม่ได้อ่าน
ใช่
ใครก็ได้อ่านให้หน่อย
ใช่เลยขอบคุณมากโอเคมามามาโอ้ยบ้ามากโอเค
แคปไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เอออันนี้อะ น่ารักอ่ะ โอเค
เย้
เขินเขินมากมาก แม่ดีกูดไนท์
มีคนอัดให้แล้ว บ๊ายบาย good night รักนะ จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย โอเครักนะจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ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  โอ้ยทุกคนเราจะไปแล้วนะ อันนี้คือปิด live เลยนะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในวันที่ ทุกคนคิดถึงเรา ขณะนี้เวลา 3:51 โอเค จะไปละ บ๊ายบาย ใครๆก็เสียอาการกับเธออะไดรี <laughs> สนุกอะคุยกับทุกคนแล้วแบบ so happy ไว้เราจะมาคุยกันใหม่ เอ๊ะพูดอะไร เราจะมา live บ่อยๆ แล้วก็จะมาคุยกับทุกคน บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย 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 Good night ครับ